สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ซีทิสก็ฝากเข้าครัวนะคะ วันนี้จะทำไอ้นี่นะคะ จะยำปลากระป๋องกินง่ายๆ อยากกินนะคะ ก็ จะใส่ตะไคร้ด้วยนะคะ เดี๋ยวขอหั่นตะไคร้หั่นเครื่องก่อนนะคะ นี่นะคะปลากระป๋องใช้ตัวนี้นะคะใช้กระป๋องเดียวแล้วก็จะใส่ หัวหอม2 กลีบตะไคร้เท่านี้นะคะ แล้วก็ใส่ พริกนะคะ หั่นตามใจชอบนะจะหั่นข้างไหนก็ได้นะหอม จะหั่นละเอียดหั่นหยาบหั่นอะไรก็ ตามใจเรานะคะ นี่นะคะก็จะใส่พริก5 เม็ดนะคะพริกกะเหรี่ยงนะคะ มีหัวหอมมีกระเทียมมีมะนาว ใส่กระเทียมก็หั่นใส่นะคะ จะใส่ใบมะกรูดมันเหี่ยวก็เลยไม่ใส่นะคะเพื่อนๆอันนี้มะนาว1 ลูกค่ะ ที่จะใส่แค่ซีกเดียวนะคะลูกหนึ่งที่ทิพย์ไม่ชอบกินเปรี้ยว เอาเปรี้ยวอ่อนๆนะ ก็ใส่ ซีกเดียว แค่นี้นะคะเดี๋ยวมาดูกัน นี่เราก็จะเอาใส่ลงไปในจานนี้นะคะเอาเครื่องปรุงใส่รวมกัน และที่ใส่พริกแค่นี้คือจะใส่พริกป่นไปด้วยนะคะพริกป่นหน่อยหนึ่ง ให้มันหอม พอดีไม่มีข้าวคั่ว นี่ข้าวคั่วจะเอาจะตั้งไฟนะคะ เห็นเปล่าไม่รู้ภาพก็ มัน ไอ้นี่ แสงมันอยู่ในห้องนะคะก็เลยแสงมันก็จะ ไม่ค่อยเท่าไหร่ ค่ะมายำกันต่อนะคะก็จะเทเอาน้ำลงไปก่อนนะคะ เราจะเอาแต่น้ำลงไปก่อน จะยังไม่ใส่เนื้อปลานะ ใส่น้ำลงไปก่อนแล้วก็คนนะคะ มะนาวตีไปเลย ถ้าคนชอบเปรี้ยวก็ใส่สัก2 ซีกนะคะพี่ทิพย์ไม่ชอบเปรี้ยวเท่าไหร่ ก็เอาใส่ซีกเดียวพอแล้วก็จะใส่พริกป่นนะคะ ใส่พริกป่นเท่านี้นะคะ เอาให้มันมีรสหอมนะคะ การใส่พริกป่นมันจะหอมนะคะ ก็เคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน ถ้า ใครชอบผงชูรสก็ใส่นะคะแต่ที่ทิพย์ไม่ใส่อะเพราะคิดว่าในปลาป่องนี่ก็คงมีชูรสแล้วล่ะ แล้วก็เทปลาป่องลงไปนะคะ นี่ค่ะ ปลากระป๋องนี้ก็แล้วแต่ชอบนะคะนี่ที่ทิพย์ใช้ของยี่ห้อ ซีเชสหรืออะไรนี่แหละ นะคะ เราก็จะคนเขาตัวนี้ให้เข้ากัน ไม่มีต้นหอมผักชีนะคะ เพราะว่ารสกับข้าวยังไม่มา เนี่ยเราก็จะใส่อย่างเงี้ย คนให้เข้ากัน ก็ชิมรสนะคะถ้าไม่เปรี้ยวก็เติมได้ โอเคแล้วครับ ทีนี้จะเติมมะนาวอีกครึ่งหนึ่งนะอีกซีกหนึ่ง ใส่มะนาวอีกหน่อยหนึ่งนะ แล้วก็จะเติมพริกป่นนะคะไม่เผ็ดค่ะ เติมพริกป่นอีกนิดนึง นี่ค่ะ แล้วก็มากินข้าวกับที่ทิพย์นะคะใครชอบยีให้มันแหลกก็ยีได้นะคะที่ทิพย์ไม่ชอบที่ทิพย์ก็ จะทำแค่นี้นะคะ ก็ เอาแค่ครึ่งๆอย่างเงี้ย แค่นี้มันก็เข้ากันแล้วนะ ก็จะโรยพริกป่นแล้วก็ทานเลยเนาะ เพราะว่ามันไม่เผ็ดเท่าไหร่ เผ็ดแล้วล่ะไม่ใส่ละ <laughs> เมื่อกี้ชิมไม่เผ็ด โอเคนะคะ มาทานข้าวด้วยกันค่ะ มาค่ะเพื่อนๆทานข้าวด้วยกันเนาะ เสร็จแล้วนะคะอันนี้เป็นผัก ไม่ใช่ผักชีนะคะผัก ชีป่าหรือผักหอมแย้นะคะ หอมแย้ผักขี้แย่ของคนเมืองเหนือนะคะ ที่มีอยู่ในตู้เย็นที่เอามากินกับ ลองดูนะคะว่ามันจะเข้ากันไหม <laughs> มากินด้วยกันนะ มันแล้วแต่ความชอบนะคะผักชนิดนี้บางคนไม่ชอบนะ อร่อย เนี่ย แถวบ้านพี่มันจะเกิดในป่านะ เพื่อนๆอาจสงสัยว่าทำไมเกิดในป่าเนาะ ก็ สมัยโบราณเขาทำไร่เลื่อนลอยนะคะ ทำไร่เลื่อนลอยมันก็จะย้ายอพยพไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย มันก็จะมีเมล็ดพันธุ์อยู่ แล้วก็มีพวก แมลงพวกไอ้หนูพวกอะไรเอาไปกินแล้วก็ ไปงอกที่อื่นนะคะ แต่เดี๋ยวนี้เขานิยมปลูกกันนะคะ คนนิยมปลูกนะเอาใส่ซุปหน่อไม้หน่อย ใส่แกงหน่อไม้ใส่ซุปหน่อไม้ พวกยำหน่อทั้งหลาย ส่วนปลานี้จะเป็นปลาแมคเคอเรลนะคะ จะตัวเล็ก บางยี่ห้อก็จะตัวใหญ่ แต่ยี่ห้อนี้ตัวเล็กแน่นอน ซีเซฟ ชีซี ที่คลิปนี้ <coughs> ไม่กินน้ำปลานะก็เลยไม่ได้เติมน้ำปลาเติมเกลือนะคะ เติม ความให้ความเค็มเป็นเกลือ กินข้าวไปฟังเสียงนกไปนะ กินไม่หมดนะคะเพื่อนๆเพราะว่า อิ่มแล้วกินข้าวน้อย เผ็ดดี กัดโดนพริกกับหอมกระเทียม เผ็ดได้ใจ ก็อิ่มแล้วนะคะเพื่อนๆอิ่มแล้ว พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์พี่ทิพย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ กินไม่หมดนะคะไว้กินตอนเที่ยง เป็นเสียงคนกินข้าวน้อย บ๊ายบายค่ะ หมด